สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแซนด์วิชกันค่ะ เราจะทำเป็น2ไส้ด้วยกันนะคะ ไส้แรกนะคะก็จะเป็นไส้หมูหยองแฮมค่ะ ส่วนไส้ที่2นะคะก็จะเป็นพริกเผาหมูหยองแฮมชีสค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ในส่วนของไส้แรกก็จะมี นมข้นหวาน เนย หมูหยอง แฮม ส่วนไส้ที่2นะคะก็จะมี หมูหยอง มายองเนส พริกเผา แฮม ชีส ส่วนขนมปังนะคะ วันนี้เราใช้ขนมปังแบบตัดขอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแซนด์วิชไส้แรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเนยมาละลายก่อนค่ะ เปิดเตาเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ ค่ะเราจะคนเนยให้ละลายเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เนยก็ละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานเทลงมาเลยค่ะ ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เนยกับนมข้นก็เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำมาพักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ในส่วนของนมเนยก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยค่ะ เริ่มจากนำขนมปังออกมาก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ นำมาทาให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยนะคะ ทาทั้งสองแผ่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแฮมนะคะ วางลงไปที่ขนมปังเลยค่ะ ใช้2ชิ้นนะคะ แล้วก็ประกบเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเนยกับนมมาทา ด้านบนนะคะอีกครั้งหนึ่ง ทาให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้มีดค่ะ มีดสำหรับหั่นขนมปังนะคะ หั่นไปที่ขนมปังเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นนะคะ ก็จะได้เป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะ เราก็จะจับตั้งขึ้นนะคะ เราก็จะนำหมูหยองค่ะ ใส่ไปตรงกลางเลยค่ะ นี่ใส่ตามชอบไปนะคะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็นำมาประกบกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเนยกับนมมาทาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทาไปด้านบนเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็สามารถแพ็คใส่กล่องเลยนะคะคุณผู้ชม เก็บไว้รับประทานได้หรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ ค่ะเราก็นำกล่องมาใส่ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ปิดฝานะคะ ค่ะแล้วก็นำเทปใสมาแปะนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ กล่องนะคะคุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ แพ็คหนึ่งก็จะประมาณ100 กว่าบาทค่ะ ไส้หมูหยองแฮมนมเนยก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูไส้ที่2กันเลยค่ะ ก็มาถึงไส้ที่2นะคะก็เป็นไส้พริกเผาหมูหยองแฮมชีสค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะนี้นะคะเราก็จะทามายองเนสก่อนค่ะ ทาทั่วแผ่นเลยนะคะ ค่ะอีกแผ่นก็ทาเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำแฮมลงไปวางเลยค่ะ ตามด้วยชีสนะคะ วางไปบนแฮมเลยค่ะ แล้วก็นำขนมปังนะคะมาประกบเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำพริกเผาค่ะมาทาด้านบนนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ พริกเผานะคะคุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะเพราะว่าจะไม่เผ็ดมากนะคะเหมือนที่เรามาทำกับข้าวนั้นจะ มีรสเผ็ดกว่าค่ะจากนั้นนะคะเราก็หั่นครึ่งเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำตั้งขึ้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำหมูหยองใส่ลงไปตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ประกบเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำใส่กล่องเลยค่ะ เราก็นำใส่กล่องเลยค่ะ แล้วก็ปิดเลยค่ะ แล้วก็นำเทปใสมาติดนะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถปริ้นโลโก้มาแปะเป็นแบรนด์ของตัวเองได้นะคะ นำไปขายได้ด้วยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะแซนด์วิชคุณผู้ชมลองทำรับประทานดูนะคะหรือไม่ก็ทำขายก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะและขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ